ดูความสบายของอาเชอร์นะ นั่น ฟินนั่น <laughs> สบายมาก หมดแรง <laughs> เดี๋ยวดีนวดให้ ทำสปาให้ โอ้โห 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 ปล่อยมือ <laughs> สบาย จะหลับก็ไม่หลับ <laughs> ตลกอะยูอะ นวดใหม่ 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 ฟินมากเลยอะ อะไรจะขนาดนั้นนะลูก ดูหน้าดิ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห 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 โอ้จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว <laughs>